มันมึนสุดยอดเลย วีรกรรมเมื่อกี้นะครับ เอา กินน้ำก่อน อ้าเอาไปตัวเดียววะ เออ โมโหแล้ว บอกมันดิ เดี๋ยวมาข้าวหนึ่งเดี๋ยวมาข้าวหนึ่งไปทางนอกก่อนไปทางนอกก่อนไปแลนกันจะข้าวหนึ่ง จ่ายทางนอกกันละเป็นคิวเป็นคิวเดี๋ยวมารับทีหลังเด้อ ซุ่มลูกกระจอก เมื่อกี้เอากินน้ำเสร็จยัง น้ำกินเสร็จยัง เมื่อกี้นะครับผมผมไปอ่าโลตัสมา ผมไปโลตัสมาแล้วทีนี้ เสร็จปุ๊บผมก็เลยเปิดกระจกนั่นแหละเปิดกระจกให้มันขึ้นขึ้นยืนขึ้นยืนแบบถ่ายโชว์หล่อโชว์อะไรพอไปถึงโลตัสปุ๊บกำลังจะปิดกระจก พอจอดรถเท่านั้นแหละมันโดดเลยครับขับไปตั้งแต่นั้นมันไม่โดดมันโดดเลยแล้วทีนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปไงไปคนเดียวแล้วทีนี้มันเป็นอารมณ์แบบว่ากลัวมันวิ่งออกถนนแล้วพอพอไม่ได้ออกได้กันนานแล้วครับบ้านอย่างเงี้ยมาต่างประเทศนากลัวมันวิ่งออกถนนกลัววิ่งไปหาวัวหาควายมันไปหาวัวหาควายจริงที่หลังโลตัสครับแล้วผมก็วิ่งเหนื่อยทีนี้มีเด็กๆวิ่งตามมาด้วยครับแล้วบอกว่าอ้ายดีพอไปฟังเสียงดีอ้ายนึกว่าจะวิ่งมาจับช่วยอ้าย เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ค่ะกับมาจับซอยมันคิดว่าผมวิ่งน้องมันคิดว่าผมวิ่งไล่จับกับหมาทั้งๆที่ไม่ใช่ผมวิ่งไล่จับหมานะครับผมไม่ใช่วิ่งเล่นกับหมานะครับ ก็เลยว่าจะพามันมาเล่นข้างล่างให้มันสะใจ ตอนนี้เจอโจทย์มันก็คือบักอันนี้โจทย์มัน นี่โจทย์มันโจทย์โจทย์ โจทย์ที่แบบว่าไม่ถูกกัน นี่ก็โจทย์ ตอนนี้มึงเบิง ตอนนี้มึงเบิงง่วงมึงควายทั้งนอกออก ออกไปคือสวยเลยคือที่แรกผมว่าจะเปิดวิ่งลงมาเลยนะ แล้วทีนี้ถ้าเปิดลงมาโหสวยเลยดีนะแม่ทักทายกัน ไอ้เดี๋ยวถอยทักทายกันทักทายกัน ทักทายกันทักทาย ทักทายเร็วๆทักทาย หวัดดีเพี้ยน เพี้ยน หวัดดีโอ้ไปจังไหนช่วงนี้เว้ยคือว่าเปิดกระจกกูลงไงเปิดอีกจักหน่อยนะกูจะลงไปหยอกงัว ไปจังไหนนะเพี้ยน แซ่บอยู่บ่ โบย ยิงแต่ว่าจะให้กูลงไปนะวงแตกเด้อ คือยิงแท้ เงียบเก็บเลยวะบ่ปากบ่ติ่งเลยไปขั้นต่อไปเออไปตัวต่อไปอีขาว ขาวอยู่พูนน่ะ ลูกพี่ บ่สนใจเลยย่างกูจุดเทิงรถ ไปทางหน้าต่อ ลงไม่ได้ลงคือซวยเลยครับผมอย่าขึ้นนะมันขึ้นไม่ได้ ขึ้นแล้วก็คือซวยเลยอย่า พ่อไม่อนุญาตรอบนี้ถ้าผมเปิดกระจกลงอีกครับ บันเทิงเลยครับคลิปนี้แต่ผมไม่อยากบันเทิงนะครับ ผมไม่มีเพื่อนผมไม่มีเก่งหรือไม่มีแม่ไม่ไม่ไม่ลงลงลง ปิดกระจกก่อนเดี๋ยวเราจะวนกลับ เมื่อกี้เหนื่อยมามากพอละ แล้วก็แล้วก็เมื่อกี้ไอ้ผมไปไล่มันแล้วทีนี้ตอนมันขี้อ่ะแล้วผมมันมันอึอ่ะผมก็เลยบอกแล้วผมทั้งวิ่งกันทั้งทั้งอึแล้วมันขี่ติดดากว่ามันขี่หนีไม่กินอยู่ครับนี่ยะ ให้กันมากเหมือนกันนะเพิ่งดีกันเมื่อกี้ครับ อันนี้นี่นี่ วัวถ้าผมปล่อยไปปุ๊บผมปล่อยปล่อยได้อยู่แต่ทีเนี้ย มันติดอย่างเดียวเลยใช่ไหม ฮัลโหล พาไปโลตัสมาหันไปโหลดไรควายอยู่โลตัสใครอยู่คุมเลยท่าน
เนี่ย
นี่แหละ
เอามันไปนั่
เอาไปน้ำ
เอาไปโลตัส
ไปโลตัส
ลงรถ
โดดลงรถหมูหมุนเบิดแลนวันนี้คันว่าสิมาปล่อยมันอีกก็เลยลงมาเบิ่งงัวกันกับน้ำมันอีก
โอ้ยพูดอ่ะ
ชิบหายเลยคันปล่อยเนี่ย
งัว เล่ๆเลย เอาไปในเงี้ยจะขวางเลย
หลังซาเลิงมาเมื่อ
เอาไปไปในเงี้ยแล้วก็ปิดประตู
ไว้ใจไม่ได้ปะกันเนี่ย
มันแน่งัวแล้วเห็นบ้านมันแน่งัวแล้ว
แนมแล้วมันปิดกระจกไปเบิดแล้ว
โอ้ยพ่อพ่ออยากกันจังเลยนะมันที่มาเนี่ย เสนอหน้าผู้อื่นเขาสิตายเลยอยู่เนี่ยไปหาเขาได้แล้ว
ไปไปเฮียนมึงมาตั้งมาตั้งมาตั้ง มาตั้งมาตั้งอย่ายึดยึดยึด อีสากอีสากห้องไส้สิตายแล้วแต่เพิ่ง ไปไปไปหาไปหาสากอยู่บ้านไป เขาจะตายละ เดี๋ยวเราจะไปถึงบ้านนะครับไปดูปฏิกิริยาของ ข้าวสากครับอีสวยเห็นมากระจ้าคือรถมาตัวเยอะสิตายแล้วยังเข้าไปผู้เดียวนะโจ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  มาน้ำตาล มาสนใจหรอก มาเช้าเนี่ยในกาบ้านโอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายคลิปจริงครับตอนนี้แบบว่าพาไปโลตัสด้วย หลังโลตัสมันจะเป็นสนามสนามวิ่งเล่นไงครับ นั่นนั่น สวยเครียดบนี้ ป้าไปกับป้าไปตัวเดียวเนาะ เกินไปวะนะ เกินไป มันเห็นงัวแล้วเปิดประตูขันมาอุ้มมันลงเดี๋ยวมันแลนหางัว เจ้าถึงบ้านแล้ว ก็ไปตัวเดียวนะ สองมาตรฐานค่ะ เออเดี๋ยวมันก็ลงนะเดี๋ยวพ่อมันลงนะลูก เออเออเดี๋ยวพ่อมันลงเดี๋ยวพ่อมันลงเดี๋ยวพ่อมันลงใจสิขาดนะ นี่แหละครับ ทำไมผมไม่ได้ว่าจะถ่ายคลิปแบบโหตอนนั้นทั้งวิ่งไปไล่ที่วิ่งเกือบจะออกถนนวิ่งไปไล่วัว แล้วก็วิ่งไปหลังโลตัสแล้วมันติดถนนใหญ่ ด้วยที่ไม่ไป ที่ไม่มีเวลาถ่ายก็คือตอนนั้นห่วงความปลอดภัยมันอยู่ใจสิขาดนะมันแล้วมันแล่นตัดรถตายตายทั้งคู่เลยใจขาดตายนะมันเลย นี่ลูกลูกลูกมึนมึนโหดพอคนแม่นเลยเว้ย ก็เลยได้มาอยู่กับเทิงรถแล้วก็พากันขี่ไปเบิ่งงัวซื่อ ดามซะสามวิกับเศร้าเขียดมันก็หลับมาคาน